ออมสินบอกว่า ก็เป็นตามสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วเหมือนกัน คือเขาก็สามารถจะบอกได้ทั้งหมดแหละว่าเขา
ชื่อนี่กางให้พวกน้องไฮทรงแบนหน่อยเว้ย
เขา ปฏิเสธยอมรับแล้วเขาเป็นโรคอะไรอยู่ที่อยู่ที่เจ้าตัวนะทำได้หมด แต่ว่าบอกอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอนะ คือถ้าคุณบอกเป็นซึมเศร้าอ่ะคุณก็ต้องมีใบรับรองแพทย์มา ให้มีหลักฐานชัดเจนมาชี้แจงอาการ ส่วนสุดท้ายแล้ว ศาลจะว่ายังไงก็อยู่ที่ดุลยพินิจของศาลถึงหลักฐานต่างๆเหล่านั้นครับ
ย่อ อาตะโกนไปอะคาตอลี
มันเป็นโรคที่เป็นเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา นะครับแต่รายละเอียดต่างๆก็ต้องไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นให้คุณหมอให้ทางแพทย์รับรองมานะครับว่ามีการรักษามาต่อเนื่องหรือไม่อะไรยังไง
เดที่ลูเคียที่นี้เกิด ว่าจะลูกเธอชอบคนแบนไหน พอจะโกนไปเธอใช่ไหมออกอ่ะคนนี้อ่ะตอนท้ายแหวกคนไหน
ทั้งหมดเนี่ย ที่เรารวบรวมทั้งหมดเนี่ย เจ้าที่ตำรวจเรามีหน้าที่รวบรวมเสร็จแล้วก็ส่งขึ้นไปให้เป็นดุลพินิจของท่านอัยการของศาลนะครับในการลงโทษ
อ่ะสูเธอ อ่ะคนนี้ อ่ะตอนท้ายเมียคล้ายๆ อ่ะพอเธอ
เราก็จะมี
ส่วนท่านวรวัฒน์ก็เช่นเดียวกันนะฮะยอมรับว่า
ลองทำความกล้าจะเข้าไปคุยอย่างเธอนี้
คือมีตำรวจไซเบอร์บางส่วนเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์
ออกแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้
เว็บพนันออนไลน์ตามที่มีกระแสข่าวพูดกันหนาหู
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
คือก็คงจะต้องไปตรวจสอบในเชิงลึกนะยืนยันว่าจะไปปราบปรามไม่ซุ่มซ่าม
ทรงอย่างแบด
และจะเอาผิดให้หมดทั้งทางอาญาและทางวินัย
เธอไม่วัดจะกระทงต้องไป
ไปดูว่ามีกี่คนเองเราไม่ใช่สอทเรามีไม่กี่เราเรามีนิดเดียวเองเรามีที่ที่ถูกพาดพิงเนี่ยเรา
จะพาดู บอ ย บอย ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย
เรามีไม่เยอะ
ใครเจอไปก็ไปดูปืนบอย
แต่ว่าทำไมไม่เอาคนทำงานเยอะๆของเราไปไปผลงานที่เราทำมาช่วง
โต๊ะโต๊ะหน่อยฮ่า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 เธอเยอะเยอะหน่อยเวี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 ยตาตาหน่อยฮ่าฮ่าฮ่าว่าอย่าใส่
ช่วงที่ผ่านมา นะครับ ท่านก็บอกว่า พาดพิงเราเราก็ต้องทำงานให้เห็นนะครับเราต้องทำงานให้เห็น
เอาชนะใจนะคะไม่มันอยากจะ
เราเน้นการทำงานเป็นหลักนะครับ
คนนี้
ท่านบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคดีมาเก๊าแปดแปดแปดณตอนนี้นะครับมีหมายจับ
อ่ะตอนท้าย ไหวคนไหน อ่ะสู้เธอ
แล้วทั้งหมดห้าสิบห้าคนนะ
อ่ะคนนี้
อันนี้ก็มีรวมทั้งกลุ่ม downline บัญชีม้ากลุ่มโปรแกรมเมอร์กลุ่มจัดการเงิน
อ่ะตอนไว้เมียคล้ายๆ อ่ะพอเธอ ลองทำความกล้าจะเข้าไปคุยอย่างเธอ
หัวหน้าเครือข่ายแบบเบนซ์เลมอน รวมอยู่ด้วย ในส่วนของหัวแถวตอนนี้ท่านบอกว่านอกจากเบนซ์แล้ว
ออกแต่เธอตอบมาว่าชอบไหม
ก็ยังมีไมล์นะฮะหรือว่านพณัฐสังคทรัพย์ ผู้ที่ดูแลบัญชีเว็บมาเก๊าแปดแปดแปดอีกคนที่ยังตอนนี้ยังจับกุมไม่ได้ที่บอกหนีไปแล้วเนี่ย
สั่งยังแบดแซดยังบอย เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยทรงยังแบด
ก็ออกนอกประเทศไปแล้ว
คือไมล์เนี่ย
เธอไม่วัดจะตะกงต้องไป
สำคัญมาก เพราะว่าเขาเนี่ย
จะพนุแบด
เป็นลูกชาย ของอดีตนายทหาร
บอ ย แบ
ระดับสูง
ดบอยสั่งยังแบด
ดูจากนะฮะท่านก็คงจะต้องไปเช็คกันแหละว่าเอ๊ะสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยไปฮ่องกงแล้วจะกลับมาหรือเปล่า
แซดยาบอย ใครเจอไม่ไม่รู้ปืนบอ ย
เหมือนกับสองบอใบไม้นะครับ
ชอบจริงจริงไหมมาเหรอ
เราพาคุณผู้ชมนะฮะไป
ไม่เจ้าชู้ถ้าก็ดูออก
ประเด็นมาเก๊าแปดแปดแปดเราไปต่อกันที่สารวัตรสัวครับ
ถ้าเปลี่ยนใจให้เธอมาบอก
ตอนแรกวันนี้จริงๆแล้วที่ประชุมเขาจะมีการประชุมเจ้าหน้าที่คณะทำงาน
หล่อตรงนี้ให้เธอมาก็ ชอบจริงจริงไหม
ว่าจะสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีสารวัตรสัวที่ไปเกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์หรือเปล่า
มาเหรอ ไม่เจ้าชู้ ถ้าก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจให้
อืม
ปรากฏว่าสุดท้ายครับคณะทำงานที่ตั้งใจจะประชุมกันวันนี้
เธอ มาบอก หล่อตรงนี้ให้เธอมาก็ได้
วันนี้ปรากฏว่าเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้
สั่งยังแบด
เนื่องจากว่ามีหลายประเด็นที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล และเรื่องนี้ถือว่ามีตัวละครหลายคน
สั่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่วัดฉันก็ฟงกันบ่
แล้ววันนี้ตอนผู้สื่อข่าวของเราไป ตำรวจบางคน ยังจะมาประชุมอยู่เลยนะคือท่านเจ้าประสาท
แต่สุดท้ายเลื่อนนะ
กลายเป็นว่าเลื่อนเลย
ครับ
ผมก็เลยว่าเราไปฟังทางโฆษกนะครับของ
บอย ส่งยังแบดแซดยาบอย
กองบัญชาการนะครับพันตำรวจเอกสุวิวัฒน์ครับเป็นโฆษกของตำรวจสอบสวนกลางครับ
ใครเจอไหมไม่รู้
ครับก็ต้องเรียนว่าจากข้อมูลของชูวิทย์แล้วก็มีมีบางส่วนให้ข้อมูลมามีตัวละครหลายคนก็ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเอามาดูนะครับว่า มี ความเชื่อมโยงหรือมีการกระทำความผิดอย่างไรหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้อง ขอเวลาเนื่องจาก
แบด
ต้องให้ความละเอียดรอบคอบในการดำเนินการครับ
ใครกล้าไปก็ไป
นี่เป็นคำยืนยันครับจากพันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอโฆษกกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางย้ำว่าการตรวจสอบครั้งนี้จะไล่รายชื่อตำรวจทุกคนที่ถูกเชื่อมโยงถึงเว็บพนันออนไลน์เริ่มจาก
ขึ้นบอล ว้าว